ฝรั่งทึ่ง หาหมอในไทย ถูกและดี แถมเร็วอีกต่างหาก แค่ 20 นาทีจบ ที่อังกฤษต้องรอครึ่งวัน ราคาถูกกว่าค่าจอดรถในอังกฤษ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับการแพทย์ของประเทศไทย ที่ชาวต่างชาติถึงกับพูดว่าทำไมประเทศที่พัฒนาแล้วไม่มีแบบนี้บ้าง มันคือเรื่องของความเร็วในการรักษา ความใส่ใจ และที่สำคัญ ราคาที่เข้าถึงได้ เรื่องนี้นะครับ เกิดขึ้นจริงกับอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวอังกฤษที่มาเที่ยวเมืองไทยและเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย แต่สิ่งที่เธอเจอในโรงพยาบาลของไทยกลับทำให้เธอประทับใจไม่รู้ลืมนะครับ เรื่องนี้นะครับมาจากช่อง TikTok ของสาวชาวอังกฤษที่ชื่อว่าไคล่าเมเทนเนอร์6หรือไคล่าเมนะครับ เธอเป็นครีเอเตอร์ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1.5 ล้านคน จุดเด่นของเธอนะครับ คือชอบท่องเที่ยวคนเดียว ไปที่ไหนก็จะพาแฟนคลับไปรู้จักกับสถานที่ใหม่ๆ แล้วเธอนะครับยังชอบทำคลิปแต่งหน้า และเล่าเรื่องราวชีวิตต่างแดนแบบเรียวๆนะครับ เหตุการณ์ที่ทำให้เป็นไวรัลก็คือ ตอนที่เธออยู่ในเชียงใหม่ เธอเล่นเครื่องออกกำลังกายแล้วดันเกิดอุบัติเหตุ นิ้วมือบวมเจ็บขยับไม่ได้ ตอนนั้นเธอคิดเลยว่าสงสัยจะหักแน่ๆ ต้องเอ็กซเรย์แน่นอน เธอไปโรงพยาบาลรัฐในเชียงใหม่นะครับ ปรากฏว่าได้รับการดูแลอย่างรวดเร็ว เข้าตรวจเอ็กซเรย์วินิจฉัยและรับคำแนะนำ ใช้เวลาทั้งหมดแค่ 20 นาทีเท่านั้น ผลตรวจออกมาก็คือแค่เอ็นอักเสบ ไม่ได้หัก ไม่ต้องผ่าตัดอะไรเลย แต่สิ่งที่เธอตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่แค่ 30 ปอนด์หรือราวๆประมาณ 1,300 บาทไทยนะครับ เธอบอกว่ามันเร็วมาก เร็วจนตกใจ แบบฉันไม่ต้องรอ ไม่มีเอกสารอะไรให้กรอกยาว ไม่มีขั้นตอนยุ่งยากเลย แถมเธอยังเล่าด้วยนะครับว่า ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่บ้านเกิดของเธอในประเทศอังกฤษ เธอน่าจะต้องรอคิวหลายชั่วโมง อาจจะนานถึงครึ่งวันหรือทั้งวันเลยก็ได้แถมถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชน ก็อาจจะต้องจ่ายเป็นพันปอนด์เลยทีเดียว จากนั้นนะครับ เธอก็สรุปแบบตรงๆว่า ระบบสาธารณสุขของไทยมันดีมากจริงๆ ไม่แพ้ที่ไหนในโลก และบางด้านก็ดีกว่าหลายประเทศด้วยซ้ำ พอฟังเรื่องของไคล่าแล้วนะครับ ผมก็ต้องพูดตรงๆว่า บางครั้งพวกเราในฐานะคนไทยอาจจะลืมไปว่า เรามีของดีอยู่ในมือ เราชินกับการจ่ายเงินแค่ 30 บาทหาหมอในโรงพยาบาลรัฐ เราเคยชินกับการไปคลินิกง่ายๆ แล้วจ่ายเงินหลักร้อย แต่สำหรับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะจากประเทศยุโรปหรืออเมริกา มันคือเรื่องเหลือเชื่อเลยนะครับ ในประเทศพัฒนาแล้ว แค่จะไปหาหมอธรรมดา บางทีต้องจองล่วงหน้ากันหลายสัปดาห์ จะเอ็กซเรย์ต้องทำเรื่องส่งตัวข้ามแผนก บางคนบอกว่ารอนานจนหายเองไปก่อนแถมค่ารักษาพยาบาลก็แพง แค่เข้าโรงพยาบาลไม่กี่ชั่วโมง ก็อาจเป็นหนี้เป็นแสนแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าระบบของไทยสมบูรณ์แบบ 100% นะครับ แต่สิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้อย่างระบบ 30 บาทรักษาทุกโรคหรือโรงพยาบาลรัฐที่ยังพยายามดูแลคนไทยให้มากที่สุด มันคือสิ่งที่เราควรรักษาเอาไว้ และสนับสนุนให้มันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ เพราะในโลกยุคนี้แค่การได้เจอหมอเร็วและไม่ต้องจ่ายแพงจนต้องกู้หนี้ยืมสินก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะครับ และจากเรื่องราวของไคล่าเมนะครับที่ทำเอาหลายคนตะลึงกับความรวดเร็วและค่ารักษาพยาบาลในไทย ก็ทำให้มีชาวต่างชาติจำนวนมากออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ บางคนถึงก็บอกว่ามันดีกว่าประเทศตัวเองซะอีก บางคนนะครับก็อดเปรียบเทียบกับระบบในอังกฤษอเมริกา หรือแม้แต่ประเทศในยุโรปไม่ได้ ลองมาฟังกันครับว่าแต่ละคนเขารู้สึกกันยังไงเมื่อได้เห็นคลิปนี้ของไคล่านะครับ ความคิดเห็นจากท่านแรกนะครับ เขาบอกไว้ว่า ฉันยอมจ่าย 30 ปอนด์ทุกครั้งเลยนะ ขอแค่เข้าออกเร็วๆเถอะ แล้วก็มีอีกคนนะครับ เข้ามาเสริมไว้ว่า ในอังกฤษนะ 30 ปอนด์จะกลายเป็น 50 100 แล้วก็ 1,000 ได้ง่ายๆเลยนะ อีกคนนะครับก็มาแซะเบาๆว่า แค่ค่าจอดรถในโรงพยาบาลอังกฤษยังแพงกว่า 30 ปอนด์เลย บางคนนะครับก็เจอราคาสุดช็อก เขาบอกว่าฉันโดนเรียกเก็บเงิน 590 ปอนด์สำหรับการเอ็กซเรย์แบบส่วนตัวที่ปีเตอร์โบโล มีคนอเมริกานะครับมาแชร์ประสบการณ์ด้วยนะครับ เขาบอกว่า ถ้าอยู่ที่อเมริกานะ การไปหาหมอแบบนี้จะโดนไป 3,000 ดอลลาร์แน่นอน อีกคนนะครับที่มีประสบการณ์คล้ายๆกันเล่าว่า ฉันข้อมือหักที่เกาะเต่าเมื่อประมาณ 3 สัปดาห์ก่อน เข้าออกแค่ชั่วโมงเดียวเอง แล้วจ่ายเงินแค่ 85 ยูโร มันบ้าไปแล้ว มีคนอังกฤษอีกคนนะครับพูดเสริมไว้ว่า ถ้ารักษาส่วนตัวในอังกฤษนะจะโดนไปหลายพันเลยนะเพื่อน บางคนก็มาเล่าความทรงจำสุดทรมานว่า ฉันต้องรอในห้องฉุกเฉินที่ลอนดอน 12 ชั่วโมงเพราะนิ่วในไต ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นของชาวอเมริกาได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ไว้ว่า ในอเมริกาก็เหมือนกัน รอในห้องฉุกเฉิน 6 ชั่วโมงเลย อีกคนนะครับพูดตรงๆว่า ในอังกฤษนะไม่ใช่แค่ 30 ปอนด์หรอก มันจะเป็น 300 ปอนด์เลยละ จะยังอยากจ่ายอยู่ไหมล่ะ มีอีกคนนะครับตั้งคำถามใหญ่เลยว่า เราทุกคนเหมือนโดนล้างสมองให้เชื่อว่า อังกฤษเป็นประเทศที่มีระบบสาธารณสุขที่ดีที่สุด แต่ความจริงแล้วในหลายๆประเทศกลับดีกว่า NHS ของเราหลายเท่า มันบ้าจริงๆ บางคนนะครับก็มีความทรงจำดีๆกับไทย เขาเล่าไว้ว่า เชียงใหม่เป็นที่ที่ดีมาก ลูกชายคนเล็กของฉันก็เกิดที่นั่นแหละ อีกคนนะครับมาระบายเรื่องภาษี NI ของอังกฤษโดยความเซ็งว่ามันตลกดีนะฉันจ่ายเงินประกันสังคมเกือบ400 ปอนด์ต่อเดือนแต่พอโทรหาหมอต้องรอ3 อาทิตย์ถึงจะได้เจอโกรธจนเลือดขึ้นหน้าเลยละ มีอีกคนนะครับเข้ามาให้กำลังใจเจ้าของโพสต์ด้วยนะครับเขาบอกว่าหวังว่ามือของคุณจะดีขึ้นนะเราชอบคอนเทนต์ของเธอมากเลยแล้วก็อยากไปเที่ยว backpacker ที่ไทยเหมือนกัน อีกคนนะครับมาแชร์ประสบการณ์ตรงที่ภูเก็ตว่าฉันก็เคยเหมือนกันปีที่แล้วไปเอ็กซเรย์กินยาพันแผลที่ภูเก็ตจ่ายแค่25 ปอนด์เอง คนนี้นะครับพูดถึงความแตกต่างแบบชัดเจนเลยว่าระบบสาธารณสุขที่ไทยดีแล้วก็รวดเร็วมากภรรยาของฉันเป็นคนไทยเราย้ายมาอยู่เนเธอร์แลนด์เธอบ่นตลอดว่าที่นี่มันช้ามาก บางคนนะครับก็มาเล่าประสบการณ์สุดประทับใจว่าลูกสาววัย3 ขวบของฉันป่วยหนักมากตอนอยู่ที่ไทยโรงพยาบาลดูแลดีเกินคาดปีถัดมาฉันขาหักก็ได้รับการดูแลดีมากพูดได้เลยว่าไม่มีที่ไหนเทียบได้ คนต่อมานะครับคิดถึงเมืองไทยแล้วพูดแบบนี้ครับ ฉันคิดถึงช่วงเวลาในไทยมากๆเพราะเรื่องแบบนี้เลยละ อีกคนนะครับมาแสดงความเห็นแบบเจ็บจี๊ดว่าไม่ควรเอาทุกอย่างไปเปรียบเทียบกับอังกฤษหรอกประเทศของเราตกต่ำไปนานแล้วผู้คนก็เหมือนหุ่นยนต์ใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอดไม่ใช่การใช้ชีวิตฉันอายุ19แล้วกำลังวางแผนย้ายประเทศอยู่เลย ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับมีคนไทยมาแชร์เรื่องจริงที่แตกต่างกันสุดๆว่า ถ้าเป็นคนไทยไปรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐจ่ายแค่30 บาทเองฉันเคยอัลตราซาวด์แล้วผ่าตัดก้อนเนื้อใช้เวลาทั้งหมด3 ชั่วโมงจ่ายแค่30 บาทเท่านั้น แต่พอฉันมีนัดกับหมอในอเมริกาต้องรอถึง3 เดือนถึงจะได้เจอแล้วถ้าต้องอัลตราซาวด์ก็ต้องนัดอีกทีถ้านัดอีกรอบก็ต้องรออีกเป็นเดือน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ทำให้เราเห็นว่าระบบสาธารณสุขของไทยเราเนี่ยถึงจะไม่ได้ perfect 100% แต่ก็มีหลายอย่างที่ดีจริงๆจนชาวต่างชาติเขายังชมนะครับ บางสิ่งที่เราคุ้นชินในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่คนอีกซีกโลกเขารู้สึกอิจฉาเลยก็ได้นะครับถ้าใครเคยมีประสบการณ์ดีๆกับการรักษาในไทยหรือเคยเจออะไรที่น่าประทับใจลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ